อุ๊ยทำไมฉันมือไม้อ่อนแบบนี้เนี่ย ไม่ดีเลย นี่แน่นี่แน่แน่
นี่ค่ะ สูตรของคุณฉันคืน
ไปฉันไม่ให้หรอกยก
CVM Film.
เร็วๆสิโยก
โอ๊ยฉันรู้แล้วว่าแกรีบ แต่ไม่ต้องวิ่งก็ได้ไหม
ก็วันนี้มันเป็นวันเกิดของท่านประธานบริษัท CVM นี่ โอกาสสำคัญแบบนี้ฉันไม่อยากเลทแกเข้าใจไหม
เฮ้ยฉันเข้าใจ แต่แกรีบจนฉันจะล้มอยู่แล้วเนี่ย ไหนจะของขวัญนี่อีกทำไมแกต้องเอาของขวัญนี่ติดมาด้วยฮะ ท่านประธานคนนี้เขาก็รวยอยู่แล้ว ถ้าเขาอยากได้อะไร เขาก็หาซื้อได้เองแหละ แกจะซื้อมาให้ลำบากทำไม
นี่แกลืมไปแล้วเหรอ ว่าบริษัทของเราต้องพึ่งใบบุญท่านประธานอย่างคุณปีเตอร์เขา แล้วนี่ก็เป็นโอกาสพิเศษทั้งที ฉันก็ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไปให้เขาบ้างสิ อีกอย่างนะ ฉันก็อยากใช้โอกาสนี้ประจบประแจงทำให้เขารู้สึกดีกับฉัน เพื่อในอนาคตจะได้สามีรวยกับเขาบ้าง
โหว่าแกนี่ฉลาดจริงๆ ถ้าเป็นแบบนั้นจริง แกก็อย่าลืมฉันก็แล้วกันนะเยวา
ฉันไม่ลืมแกหรอก เรารีบไปกันเถอะ เดี๋ยวสาย
ไป
แกว่าของขวัญฉันเขาจะชอบไหมอะ
แก ฉันว่าคนนั้นเอาของขวัญมาให้ท่านประธานเหมือนกันแน่เลย
ฉันก็ว่างั้นแหละ ท่าทางจะแพงด้วยสิ
ถ้าแพงกว่าของที่แกเอามา แบบนี้ของแกก็ตกกระป๋องอะดิ
ฉันไม่ยอมหรอก ซื้อของขวัญมาให้ท่านประธานเหมือนกันเหรอ ไหน ขอดูหน่อยสิ
แก ถ้าทางสูตรตัวนี้จะแพงเอาเรื่องเลยนะ
พวกคุณครับ พวกคุณจะหยิบของของคนอื่นไป โดยที่ไม่ขออนุญาตแบบนี้ไม่ได้นะครับ
อุ๊ย จริงด้วย งั้นฉันคืนให้คุณก็แล้วกัน อุ๊ย ทำไมฉันมือไม้อ่อนแบบนี้เนี่ย ไม่ดีเลย นี่แน่นี่แน่แน่
งั้นเดี๋ยวฉันเก็บให้ก็แล้วกันนะ นี่ค่ะ สูตรของคุณฉันคืน
อุ๊ยอ่ะสูตรตัวนั้นมันสกปรกหมดแล้วอะคงจะเป็นของขวัญให้ท่านประธานไม่ได้แล้วแหละ
นั่นสินะแก
นั่นใครอะหยก
สงสัยจะเป็นคู่แข่งของแกอีกคนแง่ๆนั่นไงมันมีของขวัญมาด้วย
เดี๋ยวมันได้เจอดีแน่ นี่ของขวัญวันเกิดของท่านประธานเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมกล่องถึงแค่นี้เองล่ะ เธอเอาของกระจอกอะไรมาให้ท่านประธานหรอ
อ๋อ
ของที่พวกฉันเอามาให้มูลค่าหลักหมื่น แล้วไอ้ของที่เธอเอามาให้อ่ะถึงร้อยไหมล่ะ
ของในกล่องนี้มีมูลค่า1 ล้านบาทค่ะ
ฮะ1 ล้าน ไม่จริงอ่ะ ไหนเอามาดูสิ
นี่พวกคุณจะทำอะไรเนี่ย
ฉันก็อยากจะรู้ไงว่าไอ้ของขวัญมูลค่า1 ล้านเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง
ฮะ นาฬิกาเก่าๆเนี่ยนะ ที่เธอบอกว่า1 ล้าน
นี่เอาของฉันขึ้นมานะ
แล้วถ้าฉันไม่คืนล่ะ
ฉันไม่คืนหรอกว้า
ฉันไม่ให้หรอกยอม
อุ๊ยนาฬิกาเก่าๆมันแตกไปแล้วอะเยวา
แบบนี้ก็ไม่มีของขวัญให้ท่านประธานแล้วนะสิ
พวกเธอทำแบบนี้ทำไม
ทำไมนะเหรอ ก็เพราะของขวัญท่านประธานห้ามมีใครเกินหน้าเกินตาฉัน ฉันเชื่อว่าท่านประธานต้องชอบของขวัญของฉันมากกว่าของทุกคนในนี้
คุณมั่นใจได้ยังไงคะว่าเขาจะชอบ
โอ๊ยเขาก็ต้องชอบอยู่แล้วแหละเพราะของขวัญของพวกฉันมันราคาสูง
ต่อให้ราคาของขวัญสูงแต่จิตใจคนให้ต่ำแบบนี้คุณปีเตอร์เขาคงไม่อยากได้หรอกค่ะ
มันหาว่าพวกเราจิตใจต่ำช้าไอ้วะ
ฉันได้ยินแล้วแกอย่ามาพูดจาใส่ร้ายฉันแบบนี้นะ
ฉันไม่ได้ใส่ร้ายแต่การกระทำของพวกคุณเมื่อกี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วพวกคุณอาจจะยึดติดกับทางโลกมากไปจนลืมไปว่าคุณค่าของคนมันไม่ได้วัดกันที่วัตถุสิ่งของความร่ำรวยหรือเงินทอง แต่มันวัดกันที่จิตใจต่างหากและต่อให้พวกคุณร่ำรวยล้นฟ้าแต่จิตใจต่ำแบบนี้พวกคุณไม่ได้มีค่าอะไรหรอกค่ะ
นี่แกด่าพวกฉันเหรอ
ยี่หว่าแบบนี้ต้องสั่งสอนให้มันรู้จักพวกเรา
ปากดีแบบนี้ขอตบเลือดล้างปากไปเถอะ
หยุดนะ
คุณปีเตอร์
นี่พวกคุณทำอะไร
ก็ยายนี่นะสิคะ มันเอาของขวัญอะไรก็ไม่รู้มาให้ท่านประธานค่ะ
ใช่ค่ะ ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้ หน้าไม่อายเลยนะคะ
ผู้หญิงคนที่คุณว่าอยู่ เขาเป็นแฟนของผม เชิญครับ อ้าวคุณก็มาด้วยเหรอครับ
มาสิคะ ฉันจะพลาดได้ยังไง ฉันมีของขวัญมาให้คุณด้วยนะ
หืมอะไรเหรอ
ไม่บอก คุณรอเซอร์ไพรส์ดีกว่า
โหคุณน่ะตลอดเลยนะ งั้นเดี๋ยวคุณรอผมตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมคุยธุระเสร็จแล้วเราค่อยไปพร้อมกัน
ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่อยากรบกวนคุณ เดี๋ยวฉันไปรอกับคนอื่นในห้องดีกว่าค่ะ
ก็ได้ครับ แฟนผมเนี่ยน่ารักจริงๆเลย
แหม ปากหวานจริงๆเลย งั้น ฉันไปรอนะ
พวกเราไม่รู้มาก่อนเลยค่ะว่าคุณเป็นแฟนของท่านประธาน
พวกเราขอโทษนะคะที่ทำเรื่องแย่ๆใส่คุณ ยกโทษให้พวกเราสองคนเถอะนะคะ
พวกคุณทำกับแฟนผมถึงขนาดนี้ ยังจะกล้าขอให้เขายกโทษให้อีกเหรอ
คุณปีเตอร์คะพวกเราสองคนผิดไปแล้วยกโทษให้พวกเราเถอะนะคะ
นอกจากพวกคุณจะพูดจาดูถูกแฟนผมแล้ว พวกคุณยังทำลายของขวัญที่แฟนผมซื้อให้เอง ผมจะให้พวกคุณรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น และผมจะขอยกเลิกการติดต่อ หรือให้ความช่วยเหลือกับบริษัทของพวกคุณทั้งหมด นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
แบบนี้บริษัทก็แย่สิ
ไม่ใช่แค่บริษัทนะแต่พวกเราก็ด้วย
เป็นไงล่ะ อยากเด่นเกินหน้าเกินตาคนอื่น เด่นพอไหมล่ะ
แกเองก็ร่วมมือกับฉันเหมือนกันนั่นแหละ ไม่ต้องมาโทษฉันคนเดียวเลย
เพราะแกนั่นแหละ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ